นี่พอสำ <coughs> เขาเนี่ยทีเขาหน่อยเขาก็เลี้ยงได้กล้วยเนี่ยเนี่ยทีเขาหน่อยนะเนี่ยทีอยู่ประมาณไรกล้วยเนี่ยพอสำก็มาลามเนี่ยนะมาตอกลักลักลาม ตอกมาตอกลักลามเขาเนี่ยทีเขาหน่อยเขาตอกลักลามที่ออกกำลังกายมันมาเลี่ยมเนี่ยเขาก็เข่าคอก สองโมงกว่าเขาก็เข่าคอกแล้วสองโมงสามโมงเนี่ยเขาก็เข่าคอกแล้ว นี่แม่ละอองดาวเนี่ยที่ว่าชลบุรี ซื้อไปเนี่ยเพิ่นอยู่เมืองนอกแต่ว่าเพิ่นปิด ปิดไอ้จังหวัดเลยไปส่งเพิ่นบ่ได้ว่าไปสิ้นเดือนนี่แหละเลยไปบ่ได้นะแม่เนี่ยก็เลยรอให้โรคนี่เศร้าละโรคโควิดโควิดเศร้านี่ล่ะ เนี่ยพอสำนี่ไปส่งเพิ่นเพิ่นจังสิลงมาเอาเพิ่นเพิ่นว่าตอนนี้มันมาบ่ได้พอโรคมันนั่น อยู่ไอ้จังหวัดใดก็สั่งปิดเบิด เนี่ยกำลังพี่แม่ละอองดาวเนี่ย เนี่ยลูกเพิ่นได้ดาวเสาร์ ดาวเสาร์ไปเลี้ยคักแถเทียบเมีย เนี่ย เนี่ยคุ้ยเดียนกลัวเนี่ยเบื้องหน้าคนนึง นี่เดียนกลัวเนี่ยขวนนี่ขวนดีเนี่ยขวนข่างฝัดมาหางอนมาหาสวงมาเนี่ย เนี่ยขวนดีเขาเดิน ขวนเนี่ยมันฝัดเขามาหาสวงพามานี่เลยนี่ค่อยน้อยแต่นี่ขวนมันดี เนี่ยขวนมันนี่เป็นทั้งสองขางเลยมันนี่เสือนทั้งสองขางเลยนะ นี่คือขวนดีนะเบิ่งนี่ขวนดีมันปัดมาพาสวงมานี่เลย เนี่ย ขวนปัดพาสวงตรงมาเลยเนี่ย แต่เป็นกล้วยเมียดีพวด นี่กล้วยเถอก็ดีกันแต่เป็นกล้วยเมียนี่คำคูณเลยให้ลูกเก่งเลย แม่ก็ดีกัน ใช่แม่ก็เปิดดี อันนี้ก็ อันนี้น้องใบปอเนี่ย แม่นี่ก็พอทำทับแล้วล่ะแม่นั่นก็แม่ระวังดาวก็ทับแล้วล่ะก็รอ แม่นี่ก็รอ วันที่ยี่สิบแปดก็ครบรอบมันนะมันบ่ วันที่ยี่สิบแปดก็ครบรอบนะแม่ละอองดาวเนี่ย แม่น <coughs> ใบปอเนี่ยเนี่ย แม่นี่ใหญ่ตัวกล้วยสูงแข้งขาใหญ่กล้วยไหมนะยินดีลูกยินดี ยินดี พอแล้วเออ ไอ้อ้อมมาพี่อะไรนี่ ส่วนถ่ายมันนะลุงยินดียินดียินดี ยินดียินดี ถ่ายมันดีมันหยกดี กล้วยหยกดีนะ ยืนดีกล้วยแม่เนี่ยเต่านมเหมือนไง นมใหญ่ดี นี่แม่ละอองดาวแม่นี่พอสามารถขายเพิ่นแล้วแสนแปดแต่ว่ารอรอมัน ผ่านมาผ่านนี่ไปส่งเพิ่นแต่มันเป็นไปส่งวันนี้ก็บ่ได้เพราะว่า ปิดอยู่ต้องรอให้โรคนี่เศร้าหมดละโควิดเศร้าหมดละพอสามีไปส่งเพิ่น เรื่องเบิ่งเบิ่ง ยินดียินดี เนี่ยพอสามรอ นี่ไปส่งเพิ่น แม่ละอองดาวอยู่ส่งกาฬสินธุ์ได้เนาะบ้านหลองคำ น้องใบปอเนี่ย ตะกี้พอสามถือมากกับจะจอยนี่มันนั่นแล้วมันพี่เราลูกกับทองนี่สิใหญ่ครับก้อย แข้งขากับใหญ่ นี่บรรยากาศก็ได้
ติดถนน
ที่ถนนมาลามที่ถนนน่ะโดนโดนพอสามได้ยอมมาลามที่ถนน นี่แหละบรรยากาศถนนรถแล่นผ่านเนี่ย สารคามบรบือนะผ่านนี่แหละ เนี่ยเดินพอสำลามก็ได้เนี่ยทีมันหน่อยเขาก็ลามได้เขาก็เลี้ยงได้นะเพราะจำเป็นสิไปเนี่ยทีหลายๆยังเลี้ยงกล้วยก็ได้เนี่ยทีไรกล้วยก็เลี้ยงได้นะพูดพอสามารถผูกไว้ ห้าหกตัว เจ็ดตัวแปดตัว เนี่ยมาผูกไว้เท่านี้เขาก็เลี้ยงได้แล้ว เขาต้องไปจำเป็นที่นั่น อันนี้แม่น้ำอ้อยเนี่ย แม่น้ำอ้อยเนี่ยลูกคนน่ะ ลูกคนลูกเข้าเจริญ นี่ ลูกเข้าเจริญ คนต้นดินเลยนะ เข้าเจริญ เนี่ยลูกว่าน่ะ นี่ แล้วแล้ว เนี่ยไว้หน่อยลูกเข้าเจริญนะ นี่ ลักษณะดีแข้งขาใหญ่ ขาซักดี นี่กล้วย ขวัญก็ดีนี่กล้วยแม่แม่นี่คือขวัญมันดีดินี่ขวัญมันอยู่สวงในขางเนี่ย เนี่ยขางครับพี่มาเบิ่งทางพี่ เนี่ยขวัญมันอยู่สวงเลยเห็นปะ นี่ถูกไหม เนี่ยไปอยู่ขาขวางพุ่น นี่ขวัญนี่ดีนะขวัญอยู่สวงเลยนะนะ นั่นแหละขวัญมันอยู่สวงเลยนะเขาเออนี่เราแตกแม่นี่ก็ขวัญดีนี่คือขวัญขวัญควายดีเนี่ย ขวัญขวัญนี่คือขวัญดีขวัญคนเอื้อนขวัญหาบเงินหาบทองเนี่ยมันนี่ขวัญมันนี่ตรงมาเลยตรงมาแล้วก็มาซื้อกันนี่ซื้อกันแล้วก็ตรงมาอยู่ขาหน้าขาหลังมันนี่ซื้อกันนะทอนะ นี่คนเอื้อนขวัญหาบเงินหาบทองเนี่ยนี่คือขวัญดีควาย หันไปได้ผู้ใดไปได้ไปนี่คำคูณเนี่ยซ้ำนกขุมแล้วมันที่มาต่อมาเรื่อยต่อมาเรื่อยเนี่ย นี่พอสามซื้อมาแม่นี่กับแม่แรกแม่แม่เนี่ยกล้วยนี่คือขวัญหาบเงินหาบทองมันนี่ตรงกันเลยเนี่ยขวัญที่มามานี่แล้วพาส่วงกับมานี่ซื้อมานี่ขวัญขาหนานี่คือขวัญดีนะ โบราณมาเดินขวัญหาบเงินหาบทองนะ หันมาอยู่ในห้องคำคูณคำคูณอย่างไรตีคำคูณอย่างมันกับผ้ามูผ้าพวกมาต่อมาเรื่อยเขาซื้อมาแม่เดียวมันที่คอยมีมาเรื่อยๆสองแม่สามแม่มาเรื่อยๆนะนี่คือควายขวัญดีนะ นี่ขวัญหาบเงินหาบทองส่วนมากก็ที่บ่มีขวัญที่ควายมันนี่จับไปตัวทีบแบบนี้คือขวัญดีนะ ขวัญซื้อกันมาเลยนะ ขวัญหาบเงินหาบทองโบราณมันเอิ้นเนี่ย นี่คือขวัญดีควายอ่ะ ควายพอสามซื้อมาสุดโตนี่ต้องเบิ่งขวัญพร้อมขวัญดีบ่ลักษณะมันเป็นจังไดมันเป็นคำคูณบ่อยู่นำเฮาเป็นจังไดพาเฮาห่างเฮามีเฮาต้องเบิ่งลักษณะควรควายเถอะ บ่แม่นว่าควายงามซื้อดิเฮาต้องเบิ่งเบิดตำราควายมันมีหลายอย่างดิบ่แม่นว่าควายงามเฮาซื้อโลดดิ ลางเสียซื้อมากับแพ้เจ้าของก็มีลางเสีย ควายงามอยู่เฮาซื้อมาก็เฮาเป็นเอ็ดเก็บออดๆแอดๆเป็นป่วยเป็นหยังก็มีนักเสีย เฮาต้องเบิ่งลักษณะควายแล้วก็เบิ่งขวัญเบิ่งตระกูลควายเบิ่ง ก่อเรามันดีบ่ให้ลูกเก่งบ่ล้างตัวออกมาลูกงามบ่ท่านโดนก็ตายไปซะมันอยู่กับควายดิ ยังแม่นี่ก็ลักษณะเล่าตัวเงาเนี่ยแม่ต้นหอมเนี่ยเต้านมเหมือนกับใหญ่พุ่นน่ะตัวเต้านมพุ่นน่ะทำงัวพันนมหมดเด้ เต้านมเพิ่นใหญ่เห็นตัว เนี่ยเต้านมสิใหญ่ตัวแม่ต้นหอม เล่าตัวสิเงาลึก แม่นี่ก็ถือว่าดีกันขวัญก็ถือว่าดีขวัญมีขาหน้าผ้าไปหาสวงเงินก็ดีกันเล่าเงาไปกันเนี่ย ขวัญมัน แม่นี่มันอมรวมลักษณีควายไทยเลยพอมันนี่มีตาแต้มแก้มจ้ำเนี่ยตาแต้มแก้มจ้ำพอดีมันมีสามอ่องหนึ่งอ่องสองอ่องสามอ่องมันนี่อ่องแตกโบราณมาเดินแล้วก็ แล้วเท้าเท้าลงมา กันดำขาวลงมากันดำหมดทั้งสี่สี่ขาเลยควายแม่เนี่ย นี่คืออุดมรัตนีควายไทยเนี่ยควายแม่เนี่ย มันเข่าเข่าตำราเบิดตั้งแต่เนี่ยเมียเนี่ย นี่
มีลูกเพื่อน
นี่ลูกเพิ่นเนี่ยลูกบิ๊กฟอร์ดเนี่ย ลูกเงินลูกบักไก่บิ๊กอุทัย บิ๊กฟอร์ดสายเลียนเงินอุทัย ลูกได้สามเดือนกว่าลูกวันนั้น นี่คือควายทรงลูกเนี่ย เนี่ยบรรยากาศเลี้ยงอะไรเนี่ยถนนหนทางรถก็เลียนวุ่นนี้แหละ
นี่แหละทางเขา
ทางเขานี่แหละของเขาพอสำก็ได้เขาวันรอล้านสอมมอไซค์อันมีป้ายอยู่ ป้ายพอสำ ติดไว้อยู่ ผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาส้มก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็บ่เป็นมาเยี่ยมพ่อสำดอกลูกมันแห้งให้ลูกเสาลูกวันมาเยี่ยมพ่อสำ พ่อสำก็บ่ได้รังเกียจดอกแต่ว่าหามันเปลี่ยนมามันสิยากที่นะ สิบ่มีคนเลี้ยงควายเด้ <laughs> อันนี้น้องตุ๊บตับเนี่ย นี่คือขายเพิ่นแล้วเนี่ยแม่นี่ก็ขายเพิ่นแสนเจ็ดแล้วเนาะพ่อสำขายเพิ่นแล้วแสนเจ็ด เนี่ย นี่แม่นี่หนางามกล้วยลูกไอ้ เทพมงคลเนี่ยนี่หนางามกล้วย กล้วยน้อยหนามันงามนะ เทพมงคลตาแต้มแก้มจ้ำ ลูกของไอ้น้ำอ้อยเนี่ย น้องคนยางเขาน่ะน้องคนน่ะยางจับจับมันน้ำแม่น่ะอันน้องคนน่ะ ยางน้ำแม่น่ะ เนี่ยน้อยพอทำไอ้เขาคอกแล้วเนี่ยมันลามออกร่างกายมันก็กินยาเนี่ยเลี้ยมเนี่ย สำนีมันก็ ดีแล้วเขาได้ออกมาคอกได้ยางเนี่ยมันก็ดีแล้วเนี่ยสำเนี่ย เขาไม่จำเป็นวันเนี้ยทีหลาย
สิงโต
สิงโตพอทำก็ขายไปแล้ว
ลงแล้ว
ส่งแล้วส่งไปอำนาจเจริญ วันที่อะไรก่อน วันที่อะไรพอสำลืมวังสามสี่มือเดียวนั่นนี่ มันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เนาะ
แม่นสิเป็นอาทิตย์เลย
อาทิตย์แล้วเนาะส่งอ่ะว่าได้ทายทำยากแต่น้ำขึ้นแต่น้ำโลกโควิดโควิดนี่แหละ <laughs> ว่าได้ทายทำให้เบิ้งเฝ้าผู้ใดก็ได้ ให้ว่าคนส่งกล้วยกับเจ้าของกล้วยมันอยู่ใกล้กัน <laughs> เขามาทำกับว่ากินน้ำเพิ่น <laughs> ให้ว่ากันซะไป แล้วก็ตั้งย่านกันแหละไป ส่งกล้วยเพิ่นพอทำก็เพิ่นเลยว่าพอทำก็ทำไทยทำรายการนะโอ้ยพอทำลืมพอทำก็เฝ้าขึ้นน้ำโลกกันเนาะ นี่แหละมันก็เลี้ยมก็งอแงกไปที่มันก็อยู่ได้แล้ว เขาไม่จำเป็นนี่นะน้อยก็ถึงเวลาเขาคอกไปแล้วนะ ทีนี้เขาคอกแล้วก็ไปใส่ก็ได้เขาเขาคอกแล้ว อันนี้เขาเลี้ยงยุคไม่สมัยไม่เนี่ยเลี้ยงทั้งสี่เนี่ยเลี้ยงกล้วยอ่ะ แล้วคนอะไรไปทงไปทาสวัสดีเขามาบ้านมันน่ะทำมาไม่ได้ไปใส่เลี้ยงกล้วยอันนี้คือเลี้ยงสมัยใหม่นะ นี่บรรยากาศก็ได้วันทางรถแล่นวุ่นวุ่นวุ่นเลย อันนี้โดนๆพอสำนี้มาลามนี่หญ้ามียังอย่ามาลามไม่เชื่อมาเดี๋ยวมันลงไปทุ่งนาพุ่นละ สมบัติเดี๋ยวลงไปทุ่งนา นี่โดนๆเดี๋ยวมาลาม นี่แหล้วมาลามที่หญ้าก็พอได้เลี้ยมอยู่มันก็พอซ้ำกินมันได้ดอกมันอยู่โตแล้วกล้วยอ่ะ มันอยู่โตแล้วมันไม่ค่อยกินมันเลย อันกล้วยจอยมันยังกินหลายกล้วยพี่ไม่กินหลายดิเพราะมันอยู่โตแล้วตัว นี่แหละก็เลี้ยงทั้งที่แล้วก็มาตอกลักลามที่แล้วเนี่ยที่เขาหน่อยเนี่ยที่ที่ไรกว่าเขาก็เลี้ยงได้แล้วซ้ำเนี่ยแล้วเขาเขาคอกแล้วแต่เขาเห็นคอกมันดี แล้วพอได้เข้าบ้านนะมันอยากเข้าบ้านนะตอนนั้น ดาวเสา เข้าบ้านแล้วตื่นเพิ่นอยากเข้าบ้านแล้วเพิ่นเพิ่นฮ้อนแต่เขาพอทำดีเอาไปนอนน้ำนี่ดอกวันนี้มื้อนี้บ่ไปนอนน้ำมันลามนี่ดอกหัวทางนี่ก็สิเอาไปเข้าบ้าน เนี่ยขวัญนี่ก็ดีกันเนี่ยขวัญพาสวงกันเพื่อหน่อย แม่นอ่างดีนะแม่นอ่างไง เพื่ออ่างไง เพื่อให้ลูกเก่ง อ่างมันไง หูครับกล้วยเนี่ยผมมีว่าส้นคนว่ามีอย่างไรเนี่ยกล้วยนี่นะ เดี๋ยวเบิ่งเป็นตาย่านแต่ว่าหูปะเนี่ย เนี่ยสายเลือดมันมาดีมันเป็นสิเหรอกล้วย อันสายเลือดมาดีนี่มันสิ บ่ดื้อบ่ดันบ่นั่นเฮาตัวมาฝึดบ่ฝัดขันหมูตาแต้มแก้มจำนี่ซื้อรถกล้วยอ่ะบ่มีส้นคนขันหมูตาแต้มแก้มจำบ่มีนี่ระวังไว้ หมูนี่คือสายเลือดเพิ่นมาเต็มแล้วนะ หูหูจักความแล้วก็บ่ส้นคนกล้วยหมูเนี่ย ลักษณะมากสั้นน่ะตัว พอตามกับว่าได้ไทยทำโดนแล้วก็ได้ไทยทำให้เบิ่งบรรยากาศการเลี้ยงการหยังสิล่ะเนี่ยที่หน่อยเขาเลี้ยงได้บ่ก็เลี้ยงได้คือกันครับเนี่ยที่หน่อยคนถามว่าเนี่ยที่หน่อยเลี้ยงได้บ่บ่ทำเลี้ยงได้คือกันเนี่ยที่เขาหน่อย นี่แหละบรรยากาศก็จังซี่แหละรถก็เลี้ยนผ่านไปสิแหละ ทั้งยุงสิแหละน้อยพอทำไปเขาคอกแล้ว เลี้ยงรุ่นใหม่เลี้ยงยุคใหม่สมัยใหม่ ไม่ต้องไปลำบากยากทำนี่ก็อ้วนแล้วห้วยพี่แล้ว หมาก็เห่าตัวหมาได้ไอ้พี่บักคบพอนนี่ก็เลี้ยงกล้วยนะหมามื้อนี้ก็เลี้ยงกล้วยตัวน่ะอันนี้ไปเห่าหยัง เอ้ย <laughs> ไปเห่า เอ้ยเข้าบ้านแล้ว บรรยากาศ แล้วนี่เขาก็เลี้ยงได้แล้วเนี่ยที่เขาหน่อยว่าจำเป็นเนี่ยที่หลายเก้าไรสิบไรเรื่องเนี่ยที่ไรก็เขาก็มาตอกลักลามก็ได้ แล้วก็เขาก็ไปหาหญ้ามาให้มันกินปลูกหญ้าไว้หวังได้หวังหนึ่ง เขามีเนี่ยที่เขาเนี่ยที่หน่อยเขาก็ไปหาเสาเพิ่นก็ได้เสาปลูกหญ้า เสาปลูกหญ้าแล้วยามมันยาวเขาก็ไปตัดไม้มันกินเขาก็เขาคอกไว้สิแล้วเลี้ยงยุคใหม่เลี้ยงสมัยใหม่ ไม่ได้เลี้ยงลำบากอย่างเม็ดที่เลี้ยงกล้วยอ่ะ เก้าตัวสิบตัวก็เลี้ยงได้ยี่สิบตัวก็เลี้ยงได้ เนี่ยเอาเลี้ยงทำนี่ก็เลี้ยงได้ พอได้ไทยทำโดนแล้วพอทำได้ทำไทยทำให้เบิ้งรายการให้เบิ้ง แล้วคนก็ว่าพอทำไปไหนเนาะก็เงียบเหงาแต่โลกเป็นไหนเนาะ น้ำจังหวัดพอสำพอท่านมีครับพอท่านมีโรคนี่มาแต่ว่าก็ สอบระวังอยู่แต่ว่าก็บ่มีหรอกในจังหวัดสารคามก็บ่ท่านมี เนี่ยเป็นมาหากันก็หมาเล่นกันก็หมาใช่เหรอ ฮ้อนแล้วทีนี้เข้าบ้านแล้วทีลูกฮะ เข้าบ้านแล้วนี่น่ะ นั่นน่ะ หนาวน่ะ กล้วยเดียนกลัวขานมือคุณน่ะ คอขานไงมือ มันห่อนแล้วนะห่อนวับวับแล้วนะ น้อยเข้าบ้านแล้วน้อยเข้าแล้ว นี่แหละบรรยากาศก็เลี้ยงที่แหละว่าได้เลี้ยงลำบากอะไรดิเลี้ยงกล้วยอ่ะคนลำบากโอ้เลี้ยงกล้วยเลี้ยงลำบากว่ายากลำบากกับเลี้ยงกล้วยสมัยใหม่ เลี้ยงโบราณเขาเลี้ยงลำบากอยู่ นี่เลี้ยงสมัยใหม่มาลำบาก ครับซ้ำนี่แหละครับพอทำกับพ่อซ้ำนี่แหละฟังซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ